อ่าเบิ่ง รับตาก่อนน้องไอเดียรับตาลูกอ่าเบิ่งเด้อรับตาอย่ามืนเด้อ น้องตะไนบังไว้น้ำบังไว้น้ำ อ่ารับตาเนาะรับตาเด้ออย่ามืนเด้อ
เบิ่งให้ซื้อแต่ให้บอกเลยได้อีหยังกันไหน
อย่าลักมืนเด้ออย่าลักมืนเด้อ
อีหยังกันไหน
เอามืนบาด
หยังวะ
มีข่าวดีบ่
โดย
แม่มาบ่
โดย
เออแม่ได้ยังมาให้อ่ะนะ
ว่าจัก
นอนนำกันบ่คืนนี้
โดย
นอนอยู่ไสให้ไม่เท่า
เพื่อนเพื่อนแม่น้องน้ำเพื่อนแม่น้องพลอย
นอนอยู่ไส เออเพิ่นนอนแม่น้องพลอย
โดย
เอาเพิ่นคือบ่นอนเฮือนไม่เท่า
เจ้าบ่ให้นอน
เอ้า คือว่าซั่นบาดนี้พี่น้อง แม่เฒ่าบ่ให้เรานอนบ่
โดย
เพิ่นให้หยังอ่ะนะ
บ่จักนำเพิ่น
อืม เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ใช้แม่เจ้านะ เพิ่นแม่น้องพลอยบ่
โดย
เพิ่นมายังโดดนะ
เพิ่นมาจอบน้องไอเดียเพิ่นมาตอบบัตร
อืม
กันแบบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเพิ่นี
เอฟซ กันบ่สุขสุขคนอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าอยู่ช่องตู้สิทธิ์ปันสุขกับน้องไอเดียอีกแล้ว
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าวันหยังมื้อนี้เออวันหยัง วันหยัง อ่านไปโรงเรียนบ่จักฮอดมื้อฮอดวันบัดนี้ วันพฤหัสมื้อนี้
มันพหัสแล้วก็สุก
วันพฤหัสนี่มื้อนี้นี่เด้ วันพฤหัส
พหัสแล้วก็สุกบ่
มื้อวันศุกร์วันศุกร์อะไรก็พักเรียนบัดนี้เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ไปโรงเรียน นะพี่น้องเนาะ
วันเสาร์อีกก็ไปโรงเรียน
อ่าสบายดีวันเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ ฝนคือสิเบิดแล้วพี่น้องไอ้เนาะ มื้อนี้นี่ข่อยบ่ได้กินฮอดข้าวได้นี่ตอนเช้านี่
โดย
เจ้ากินหรือบ่
น้องไอเดียก็ยังบ่ได้กิน
คือบ่กินน่ะนะ
ยังนึ่งข้าวยังบ่สุก
โอ้ยคือหนึ่งข้าวสวยแท้ แต่ละมื้อไปโรงเรียนบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ซะ
โดยบางกินบางบ่กิน
บางมื้อก็กินบางมื้อก็บ่ได้กิน
โดย
อืม น้องตาน้อยเด้
กินแล้ว
กินนะบ่ ตอนเช้ามื้อนี้ได้
โดย
อ่าไผเฮ็ดให้กิน
เอื้อย
เอื้อยนี่เอื้อยยังรู้จักเฮ็ดให้แต่เช้าเนาะยังมีเอื้อย
น้องไอเดียให้แม่
ฮะ
น้องไอเดีย
เอ้า มีหยังมีข่าวดีบ่
โดย
แม่มาบ่
โดย
เออแม่ได้หยังมาให้อ่ะนะ
บ่จัก
นอนนำกันบ่คืนนี่
เลย
นอนอยู่ไสยังไม่เท่า นอนอยู่ไส
เพื่อนเพื่อนแม่น้องน้ำเพื่อนแม่น้องพลอย
เออเพิ่นนอนในหลวงพลอย
เลย
เอาเพิ่นคือบ่นอนเฮือนไม่เท่า
เจ้าบ่ให้นอน
เอ้า คือว่าซั่นบาดนี้พี่น้อง ไม่เท่าบ่ให้เรานอนบ่
โดย
เพิ่นให้หยังอะนะ
บ่จักนำเพิ่น
อืม แล้วนี่เพิ่นอยู่ใช้แม่เจ้านะ เพิ่นแม่น้องพลอยบ่
โดย
เพิ่นมายังโดดนะ
เพิ่นมาจอบน้องไอเดียเพิ่นมาต่อบัตร
อืมเดี๋ยวเพิ่นเลยมาจอบเจ้า เพิ่นเอาเงินให้เจ้าอยู่บ่
โดย บ่
ไปโรงเรียนบ่ได้ให้บ่ อ่านบ่วิดพอชิดอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
เรามาผู้เดียวเราบ่นะ
โดย
มาผู้เดียวเรา เรายังบ่ได้เมื่อนะบ้า
ยัง
โอ้พี่น้องเนาะข้าวเช้านี่ก็ยังบ่ได้กินนี่เห็นบ่พี่น้อง อ่า เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะซื้ออันนี้มาให้อยู่พี่น้องเนาะคือเก่า มื้ออื่นเปลี่ยนเป็นข้าวจีเนาะ
โดย
มื้อนี้ซื้อซาลาเปามาให้กิน
ทอดไก่ยังบ่มีบ่
ทอดไก่นั้นบ่มี มีกับมันอยู่แถวในข่อยเลาะบ่เห็น คันมีเลยซื้อมาให้ แต่ยังมันบ่แซ่บบ่ซาลาเปา
โดย โดย
ฮะ บ่แซ่บบ่กินเด้อข่อยเอาไปกินเด้อ
โดย
บ่
โดย
เอาไปกินโลดนี่อยากก็กินแต่มันก็แซ่บอยู่ซาลาเปานี่ คนอื่นเขาอยากเขาไม่ได้ได้กินนะ เจ้าจะเลือกแนวกินเด้อ
โดย โดย
ชื่อหยังก็กินโลด
โดยแซ่ก็แซ่ตัวสีขาวๆอันนี้นะ
เฮาเลือกบ่ได้ อ่า เฮาเลือกบ่ได้เฮาบ่มีเฮาจะเลือกแนวกินนี่บ่ ตาน้อยคือกันเด้อกินน้ำกันอยู่บ่วานนี่
โดย เดี๋ยว
อ่าแล้วมื้ออื่นซื้อข้าวจี้มาให้
น้องไอเดีย
คำเฮาเลือกแนวเฮาอยากกินนะมันกินบ่ได้ได้
โดย
เฮาเลือกแต่แนวเฮาอยากกินนะมันเฮ็ดมันบ่ได้แบบนั้น
โดย
เฮาบ่มีเด้อเฮาบ่มี บ่ เบิ่งหอยไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ เอามายืนอยู่บอนเก่าพี่ ยิบแล้วบ่อันนี้ยิบแล้วบ่
ยิบแล้ว
เบิ่ง เออตาหน่อยได้ยิบแล้วบ่น้องตาหน่อยยิบแล้ว
บ่ขาดเลย
อ่า บ่ขาดนะบ่บานนี้ ยังแต่เข็มขัดเด้อข่อยบ่ได้ลืมดอกแต่ว่ามันยากพี่น้องเอ้ยเนาะเข็มขัดเอามาเหน็บใส่อะนะพี่น้องเนาะ นี่เข็มขัดเอามาเหน็บใส่หมอยมันไหลนี่เวลาเวลาชุมเพิ่นย่างมันไหลลงพี่น้องเอ้ย มันไหลลงแบบนี้เนาะนี่ <laughs> มันไหลลงถึงลวงแป้งแป้งไม้แบบนี้ พยายามเวลาย่างกับพากันจับไปน้ำเลยเวลาย่างกันเด้อ เวลาย่างก็จับไปน้ำสิ
น้องไอเดียบ่ได้จับไอ้น้องไอเดีย
มันไหลลงอ่าหูนี่เอามาใช้อันนี้หูกระต่ายนี่ฮะ
จับ ก็แม่เอาให้
โอ้แม่ซื้อมาผากบ่อันนี้อ่า จังไงเนาะบ่ยับมาใกล้ๆรุ่นนี่ หูกระต่ายเพิ่นนี่ เรื่องอะไร โอ้ได้หูกระต่ายเนาะเอามายืนที่ บัดน้องน้องตาน้อยเด้
บ่ได้
น้องตาน้อยแม่แม่กับพ่อโทรมาอยู่บ่
โทรมาอยู่
อืมเอื้อยเอื้อยเอื้อยจักปีเอื้อยจันน่ะ
บ่จักนำเพิ่น
ใหญ่แต่บ่ซ้ำบ่ซ้ำบ่บ่สิซ้ำบ่ หากเพิ่นเฮ็ดกินเป็นแล้ว
โดย
อ่าน้องตาน้อยยังมีเอื้อยได้ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดให้กิน น้องไอเดียนี่ยังบ่ได้กิน กินชื่อกินอ่า
โดย ใช่แม่น้องพลอยนี่แหละ
ซาลาเปาก็ได้
เพิ่นได้ลูกเพิ่นยังบ่ได้ลูกเพิ่นยังท้องอยู่
อืม เอา
ลูกคนหนึ่งเพิ่นได้แหละ
ค่อยไปส่งเจ้าแล้วค่อยสิมาลิ้นน้ำแม่เจ้าเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นมาวานนี่บ่เพิ่นมา ผลเนี่ยมึงกล้อง
โดย
อืม มื้ออื่นก็ไปอีกมื้อนึงเลยก็พัก
โดย
สิ้นนี่มีตัวเดียวที่สิ้นบ่ได้บอกแม่บ่ว่าเขามีสิ้นตัวเดียว
บอก แม่บ่มีเงินซื้อให้
อ๋อ บ่มีเงินซื้อให้น้องตาน้อยมีสิ้นจักโตลูก
โดย ชิ้นตัวเดียว
ตัวเดียวบ่เจ้าก็บ่ได้ตัวบ่
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
โดย
สินเชื่อได้ซะ
มีสามตัว
เชื่อน่ะมีสามโต
น้องไอเดียก็มีสามตัว
หากสิ้นน่ะมีตัวเดียว
โดย
วานนี้บ่ได้ถามเนาะพี่น้องเนาะ เออ อ่าเบิ่ง รับตาก่อนน้องไอเดียรับตา อ่าเบิ่งเด้อ รับตาอย่ามืนเด้อ น้องตาน้อยบังไว้น้ำบังไว้น้ำ อ่ารับตาเนาะรับตาเด้อ
เบิ่งให้ซื้อแล้วให้บอกเลยได้อีหยังกันไหน
มืนเด้อ อย่าลักมืนเด้ออย่าลักมืนเด้อ
อีหยังกันไหน
เอามืนบาด
หยังวะ
ไม่ยัง
สิ้น
ฮะ
สิ้น
ไม่ยังพี่น้องสิ้น
โดย
อ่า
สิ้นมันบ่คือกันกับสิ้น
พี่น้องเนาะอ่ะถือก่อน เปิดให้เพิ่นเบิ่งน้ำก่อนเด้อ
ใหญ่บ่
จำเจ้าแล้วข่อยซื้อ
มันมีตรงอีก
นี่พี่น้องเนาะ มีธงพร้อม
ใหญ่เด้
บ่ไงนี่พอดีนี่อ่าน้องไอเดียใส่กับพอดี ทำเจ้าใส่มันก็ไง อ่า งามอยู่บ่
งาม
มืออื่นจังใส่มืออื่นจังเปลี่ยนแหละซักตัวนี้เด้อซักตัวใส่อยู่นี่เด้อ
โดย
อันนี้เอาไว้เปลี่ยนอีกบัดนี่พี่น้องเนาะ เบอร์สี่ ซื้อเบอร์สี่มาให้เนาะ
บ่ใส่เบอร์สามนี่
เบอร์สามบ่ของเจ้านี่
โดยเบอร์สาม
เบิ่งก้อนขวันบ่พอดีเลยจังเปลี่ยนทำมามันใหญ่โพดนะสิเปลี่ยนให้ มือมามามือแรงไหนลองเบิ่งเด้อมาตอนเที่ยงไหนลองเบิ่ง
โดย
อ่าเห็นอะไรเห็นอะไรชื่อเครื่องมาให้
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพอชิดที่ซื้อที่นังเฮียนให้น้องไอเดีย คงเจ็บบ่ให้ได้คงไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้ยืนเด้อคอยรวยมีหน้าเด้อสาธุ
อันพี่น้องเอ้ย อ่าตู้อวยพรก็เป็นบาทนี้ บาทนี้น้องตาน้อยได้ใส่เบอร์ยังลูกเบิ่งปินหลังมาดูปินก้นมาปินก้นมาเบอร์ซอง
เบอร์สอง
โอ้มันใส่เบอร์ซอง
ซื้อให้เพิ่นอีกบ่
ฮันมาเอาเงินมาให้ค่อยค่อยจะไปซื้อให้
บ่มีเงินไหม
ทางตาน้อยมีบ่ บ่มี โทรบอกบอกแม่บอกพ่ออยู่บ่ว่าเฮาบ่มีเครื่องสินใส่ไปโรงเรียนบอกเพิ่นอยู่บ่ บอกเพิ่นนำเด้อ อืม
น้องน้ำผมบ่ไปโรงเรียน
น้องน้ำผลเนาะบ่เห็นสองมือเลยพี่น้องเอ้ย
นะนะนะ
เราสิไปนะน้องน้ำผลสิไปนะ อ่าว่าชื่อนี่พี่เงินได้เงินได้ได้ละบ่มือนี่หืมีอยู่บ่จกมึงดู
เนาะ
ซื้อเบิดบ่วานนี่ให้วานนี่
น้องไอเดียมีสามพันนะ
เบิ่งอาอาใส่ใส่ดิจบเจืออัน อืม มีสามพัน
หนึ่งเลย
อ่าบัดน้องตาหน่อยดิ มีเท่าไหร่
มีสองพันไหนเนาะ
อ่ามีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
สาม
โอ้คนละสามบ่เบิ่งเบิ่ง
สิซื้อข้าวเปียกกิน ถ้าเงินซื้อข้าวเปียกเบิดไงก็บ่ได้ซื้อขนมเนาะ
ซื้อกระเปียกเท่าไหร่ซื้อกระเปียก
สามพัน
มีตื้มให้คนละห้าพันเอาบ่
เอา
ฮะให้คนละห้าพันพี่น้องไอ้นี่
เอา
ห้าพัน เออไปห้าพันนี่เห็นบ่ท่านไก่สอนได้นี่พี่น้องไอ้เนาะ พอดีเป็นแปดพันได้นี่ตื้มให้นี่
เลย
กุ้มให้กินทอดมือแรงเด้อ
เลย
กินข้าวเปียกแล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็จงไว้มือแรงอีกเห็นบ่
เลยเลย จงไว้ห้องมืออื่น
อ่า โอ้ยจงฮอดมืออื่นพอ อ่าเห็นอะไรเอาเงินเห็นอะไร
เลย ขอบใจเด้อ
ขอบใจไผ
ขอบใจพอชิด
อ่าในสิทงยังมีเฮีย ใส่ถุงก้อนจ้ะนะ อ่า
กดเลย
อืม ตาหน่อยเด้น้องตาหน่อยเด้เห็นอะไรสิเอา ขอบใจไผอ่าพอซิดก็ได้เอิ้นพอก็ได้เด้อ อ่าเอาใส่ถุงบาท อัน โอเคพี่น้อง ไปโรงเรียนเนาะบัดนี้เนาะเนาะ
โดย
อ่ามามามาก่อนให้มีแฮงก่อนบาทหนึ่งอ่ามาน้องตาหน่อยมา อ่าอ่าอันนี้เอาไปไว้ก่อนลูกเบิ่งเบิ่ง ชื่นใจเลย อันนี้ไปไว้เด้อเลิศ อย่าลืมสวัสดีพ่อเฒ่าเด้อก่อนไปเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปส่งอ่าจุเพิ่นก่อนบัดนี้ไปโรงเรียน คือเก่าพี่น้องไอ้เนาะ อ่า กะเดี๋ยวตุชิตสิกะขอบคุณขอบคุณก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเนาะทางอ้ายหักของตุชิตนี่แหละเพิ่นก็ได้อ่า ฝากเงินมาให้ตุชิตซื้อสินให้น้องไอเดียพี่น้องไอ้เนาะ ทางอ้ายเพิ่นกะ อ่า support ตุชิตเนาะ เพราะว่ากะตุชิตก็ได้ขอความช่วยเหลือไปนำอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นกะซอยมาให้ไปซื้อสินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบใจหลายๆอ้ายเด้ออยู่ดีมีแฮง ปะบัดนี้ อ่าสิได้ไปโรงเรียนนะบัดนี้เนาะเด้อเดี๋ยวผมชิดใส่อันนี้ก่อน อ่า เตรียมเป็นเด็กแว้นคือเก่าพี่น้องไอ้เนาะ อ่า หวัดดีพอเท่าหรือบ่
ยัง
ไปบอก หวัดดีไว้ไปโรงเรียนก่อนเด้อบัดนี้ ไป
สวัสดีพ่อไปโรงเรียนกันเด้อ
ไปบัดนี้เฮา เอาลงค่ะครับเอาลง เบิ้งค่อยถอยหลังก่อน มามาขึ้นมาขึ้นมาบัดนี้ ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ แป๊บหนึ่งเด้อ ขึ้นเรียบร้อยบ่เบิ่งนี่ไม้ให้ก่อน อ่าต้องชูนไม้เด้อ
เลย
อึ๊บ เป่าน้องตาน้อยเฮ็ดอะไรถือเอาบ่ คือบ่ใช้ทางกลางลูก นี่ใช้ทางกลางไปนี่
เอาไป ไป
กอดแอวกันเด้อกอดแอวกันได้ตกเลย พร้อมเลยบ่พร้อมเห็นอะไร
เราจิตกรรม
ไปเด้อมันยกล้อบ่
บ่อยอารมณ์
<laughs> ยกล้อไปยัง ไป พ่อน้องเข็มพ่อพี่น้องไปพวก
ไอ้เข็ม
ให้ใหญ่กว่าหมู่ในโรงเรียน
ห้องปห้า
ให้ใหญ่กว่าหมู่สิดอกมีคนใหญ่กว่าหมู่บ่
ไอ้เข็มแล้วก็
โอ้
พอน้องพลอย
ไปกินนี่
พอน้องพลอย
ทางดีแล้วบ่บาดนี้
ทางนี้อยู่
ทางแห้งแล้วบ่บาดนี้
โดยแดดมันจะแห้งแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเลย
ดีใจบ่แม่มาหาดีใจบ่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
พ่อได้อยากให้พ่อมาหาอยู่บ่
พ่อก็อยากให้มาหาอยู่แต่พ่อ พ่อเพิ่นอยู่ไทย
เพิ่นโทรมาอยู่บ่
แม่ว่า บ่เพิ่นบ่ได้โทร
ข่อยสิโทรให้เด้อบัดนี้เด้อ ยินบ่
แม่บล็อกเฟซพ่อทิ่มแล้ว
แม่ลบเพชรพ่อทิม
โดยเพิ่นปะกันแล้วเพิ่นบ่ได้โทรหากันดอก
โอ้ยข่อยนี่แหละสิโทรให้ อ่า
มีก็มีซื้อเฟซกะบ่ได้ยกโป้บ่ได้ยกเป้
บ่ได้
กัน
<laughs> บ่ได้ยกโป้ให้กันมีซื่อๆ
โดยแล้วก็บ่ได้โทรหากันอีก
โอ้
ปะไว้ซื่อๆหนึ่ง
ปาไว้ซื่อ
โดย
ยกโป้หากันก็บ่ยก
โดย
โอ้
เห็นฮูปกะ เห็นกะตะเห็นกะ เห็นกะเห็นกะ เห็นเพิ่นกะ
เจ้าคือบ่บอกคือบ่ยกโป้หากันแน่สิเนาะ
เห็นเห็นเพิ่นกะบ่กดเข้า
เจ้าคือบ่บอกแม่เจ้าเจ้าก็ยกโป้ไปหาอีพ่อเด้สิเนาะ
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ยก
เพิ่นบ่ยก
โดย เพิ่น
รถมารถมารถมา
เพิ่นปะกันแล้วเพิ่นบ่ยกเนาะ
ไปไป น้องน้องตาน้อยปิดหน้ามาเบื้องสิ อ่าเห็นหน้า ไปไป รถขี่ดื้ออันนี้พี่น้องไอ้เนาะ ไปวันนี้ก็ไปโรงเรียน วันนี้ให้ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ <laughs>
รถใหญ่ขี่กาย รถใหญ่ขี่กายบุญ วันนี้อย่าดื้อนะคะ
จอ ค่ะ ไหนก็ฮอด จอดอยู่นอกมานี่เนาะ
ให้เข้าไปส่งข้างในไหมคะ
มาส่งในนอกก็ได้
ทำไมคะ อายเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อายทำไมล่ะคะ
หมูแนมก็อาย
อ๋อหมูเนมเลยก็เลยอายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอายค่ะ
ลงเลย
ค่อยๆลงค่อยๆลงจะไหนล่ม อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวกลับกล้องก่อน
เลือบตายได้จนบ่อยากลงเลย
อ่าแปลงดีๆชิดนะโอ้ชิดเพิ่นน้องตาน้อยก็ได้ ทำไมทำไมคุณคุณอายเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> น้องตาน้อยได้อายบ่ เอ้าอายยังไงนะลูก
เขินนำ
เขิน เขินทำไมคะ
เขินหมูแนมไปอ่ะเขินสิ
อืมโอ้ยจะออก ออกกล้องตลอดไม่ต้องเขิน อ่า อันนี้ลูกอันนี้ ถือเอาน้องตาน้อยถือก็ได้ปันกันกินเด้อ กินบ่
โดย
ใส่กระเป๋าไว้กินบ่เบิดแล้วก็ถือเมื่อกินอยู่เพื่อนเด้อ
เลย
อ่า เห็นยังอ่ะนะเล็บเป็นยังอ่ะนะ ใช้เบิ้งเบิ้งเล็บนะเล็บมือกระดำมีแต่เล็บบ่มีบ่อันนี้ นี่ สิเอาแขวเอาแขวบ่ตัดเอาเล็บก็ได้ เนาะอืม คนบางคนก็เขินเพื่อนแล้วค่ะ เออ อ่ะเดี๋ยว ตั้งใจเฮียนเด้ออย่าดื้อเด้อ
โดย
อ่า เห็นอะไรก่อนไป
สบายดี
อ่า ให้แล้วพวกพี่น้องเลย อ่า ต้องเฮียนแล้วบัดเนาะ กอดคอกันเข้าไปแล้วพวก พี่น้องเลย หมู่ไผ่หมู่มันเนาะทุกคนเลยเนาะ ดีใจน้ำน้องไอเดียเนาะน้องไอเดียมีข่าวดีพี่น้องเลย คือว่าแม่เพิ่นมาเนาะ ดีใจดีใจ แม่ลูกเขาพี่น้องเอ้ยเนาะพอลูกเขา อ่า ถึงว่า สิเป็นจังใดสิดีสิชั่วก็เฮาก็ตัดขาดบ่ได้เนาะ บ่มีหยังสิอบอุ่นเท่าอ่าซ้ำอ้อมกอด อ้อมแขนของพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเอ้ยความอบอุ่นเนาะ ของลูก บ่ว่าพ่อกับแม่เขาสิเฮ็ดหยังกะ เฮากะไป อ่า สิไปแยก ให้พ่อ ให้ลูกให้แม่เขา พากกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิดีสิชั่วสิเป็นจังไดกะ พอลูกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าฉันซะ เอาคือย่างกลับออกมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างกลับออกมาอย่างเด้บาดนี่ย่างออกมายังอะนะโอ้สิไปกินข้าวเปียกไปกินข้าวเปียกเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยก็ได้ยินข่าวแบบนี้ก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะดีใจน้ำน้องไอเดียค่ะแม่มาเนาะแล้วก็ได้นอนกอดแม่ว่าซั่นได้คืนนี่อ่ะดีใจน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ตุสิทธิ์ก็ได้ซื้อซื้อสินเนาะอยู่ลาวเขาเอิ้นสินอยู่ไทยจักเพิ่นเอิ้นหยังพี่น้องอ่าเอิ้นกระโปรงบ่เอิ้นผ้าถุงบ่เนาะตุสิทธิ์ก็บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยโดยก็คือเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเขาก็ต้องการพ่อกันแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮาสิไปตัดสินว่าพ่อเขาบ่ดีแม่เขาบ่ดีและบ่ให้เขามาหาใกล้มาหากันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแฮ่งดีใจนำเนาะคันพ่อแม่มาหาน้องไอเดียเนาะดีใจนำตุสิทธิ์ดีใจสนับสนุนเลยแหละพี่น้องเนาะโดยพี่น้องสุดท้ายนี้ตุสิทธิ์สิได้อำลาพาจากพ่อพี่น้องไปตุสิทธิ์ก็ขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายฮักเนาะจากทางฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาซื้อสินซื้อเสื้อผ้าเนาะมาให้เนาะน้องไอเดียเนี่ยพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาฝากคุ้มครองเด้อแล้วก็ เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเนาะเช่นกันกับฝากพี่น้องก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe กับบ่ข้ามโฆษณาให้ตุสิทธิ์ได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง